ค่ะ
สี่สามสอง
สองดาวิไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
Chinese New Year ปีนี้ดาวิ
ก็新年快乐นะคะ ขอให้ Chinese New Year ปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขความปัง ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่ King Power ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
อ่าฮะ ถ้าตรุษจีนนี่คือจะเจอใหม่ตลอดเลยเนาะ
costume มันยังไงฮะ
เอา
เออ
คะ
ตรุษจีนนี่คือใหม่แบบมีอีเวนต์ตลอด
เออทุกปี
ใช่หนูชอบ หนูชอบมาก
เออ
เออ
เนี่ยหนูรองานลอยกระทงงานสงกรานต์เหลืออย่างเดียวที่ใหม่อยากทำมากๆแล้วไม่มีคนเคยจ้างใหม่เลยคือรำ
สงกรานต์ก็ใหม่ตรุษจีนก็ใหม่ ลอยกระทงก็ใหม่
อ๋อรำไทยเหรอ
อ๋ออยากร
เออยังไง
ใหม่อยากรำมากเลยค่ะเรียน
เออ
จะรำให้ดู
เออเออรำโชว์เลยเออ
เออเอ อ
ยากนะ
คอส costume วันนี้ยังไงคะใหม่
ก็เป็นจากพี่อันคุนิยานะคะก็
อ่า
แน่นอนพี่อันนี่เราแทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าแบบเราอยากได้แบบไหนบอกว่า มีงบเท่านี้จัดมาเลย เขาก็บอกว่า โอ้โห ออกงานเธอออกงานทั้งทีมันจะเล็งๆไม่ได้แล้วใหม่ๆแล้วหนูก็เลยโอเคปล่อยให้พี่อันทำไป
เออ เอ
ก็ขอบคุณพี่อันมากๆเลยสวยสวยมากเลยค่ะ
อ
แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ
เออ
นั่นนะคะ
บนหัว
มันแบบ
สาย
เครื่องบนหัวนี่หนักไหมใหม่เออเออ
ชาชาชาเออ
ใช่
บนบนหัวนี่หนักไหม
ไม่หนักเลย ปีนี้สบาย เคยมีปีที่หนักหัวมากกว่านี้
เออ
ปีนี้แบบ soft ๆค่ะทุกคน โอเคโอเคไม่เคยมีปีที่ใหม่แบบย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์อะใหม่แบบ
เออ
อืม
ฮะฮะอย่างงี้แต่อัน
เออ
เออ
เออเออ
นี้โอเคละ
แล้วไง
อย่างอย่างตรุษจีนที่ King Power ปีนี้มีมีอะไรพิเศษบ้างไหม
King Power ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
อ่า
ก็มีใหม่ดาวิกาค่ะ
นาน
มีน้องเจด
อ่า
มีไบเบิล
อ่า
แล้วก็น้องเป็กกี้
เออเก่งเก่ง
น้องใหม่ดาวิกาด้วย
น้องใหม่ดาวิกา
เออ
หนูอายุเยอะสุด
มันมีกิจกรรมมากมายเลยตั้งตั้งกี่วันนะฮะทั้งหมด
เฮ้ยเจดอายุเยอะกว่าหนู มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาค่ะก็ทั้งช้อปปิ้งทั้งกิน
มา
ของกินอร่อยๆ มาได้ที่เดียวจบเลยค่ะ
อ่า อ่า
การมาเจอกับเจดพิพัฒน์ในวันนี้เป็นยังไงคะเขาบอกว่าในกลุ่มพวกคุณ
ครับ ไปเลยเหรอ
ทำร้ายจิตใจเขามาก
ทำไมอ่ะ
คุณหวานน่ะ
แล้วคุณหวานกันมากอะ
<laughs> แต่วันนี้หนูก็ไม่ยุ่งกับเขาเลยไม่เห็นหรอ
คุณ อ๋อ
หนูไม่ใช่นางเอกของเขา
อุ๊ย
นาน น้อยอกน้อยใจ
คนมันเคยเป็น
ฝากงานก่อนได้ไม่ได้
เออคนมันเคย
เล่น
ไป
เนาะ
เออแต่ว่าตอนนี้มัน
แล้วเหอะ
วันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว มัน
คือมันเปลี่ยนไปเป็นความหลังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เขาคุยอะไรกับเราเปล่าเพราะวันนี้เขามีคนมาด้วยไงเราไม่มีไง
อืม จริง เราได้แค่มอง แล้วก็แบบ
โอ้ย
<sighs> แต่เราก็ดีใจที่เพื่อนเรามีความรักไง เราก็ happy ฮะ
มันคงเป็นความรักอะเนาะมันคงเป็นความรัก
ไม่ความรักในเพื่อนร่วมงานแบบว่าเขาอยู่กันแล้วเขาดูแบบเข้ากันมากๆ
อ๋อ
เราก็ดีใจกับเพื่อนเราด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนเราเองก็อยู่แบบมองชื่นชม
เออ
แบบเจียมตัว
เจียมตัว เพราะว่าเราก็ทำเขาไปเยอะไง
อ๋อ
ตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะ
ก็คือ ก็คือปกติก็ขิงเขาเหรอ
ขิงสิ
อืม
ขิงเลย
คือแบบหวานปุ๊บ
ไม่ใช่ใหม่ก็เป็นลิลลี่ ไม่ลิลลี่ก็พี่มิว โอ้แต่พี่มิวน่าจะขิงเยอะสุด
เขาบอกว่าเขาเคยอยาก
เออ
left ก็ออกจากออกจากกลุ่มเลยเพราะว่าทั้งใหม่ทั้งมิวทั้งลิลลี่ทำร้ายเขามาก
เขาอยากเล็บกรุ๊ป
<laughs> แต่ใหม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาอยากออกจากกลุ่ม <laughs> แต่มันไม่ได้ ไงก็คือเวลาไปเที่ยวไหนก็จะมีเขาอ่ะเป็นคนอื่นก็ไปเป็นคู่จะมีคนนี้ไปเป็นขี้อยู่คนเดียว
เออ เป็นขี้
ไปเป็นขี้อยู่คนเดียวแล้วก็แบบ
เป็นขี้
ใหม่ก็จะพยายามแบบเออพยายามแบบเอาเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่บางทีมันก็ไม่ได้อะเจ๋งเข้าใจป่ะ
เออ
เออ อันนี้คือเรียกว่าเอาคืนมันเจ้ากันแล้วเนาะตอนนี้เจ้ายัง
เจ้าแล้วเจ้าแล้วเพราะพี่เจกมีคู่แล้ว
เอออ่ะเริ่มไปทำบุญหน่อยพี่ใหม่
ก็เป็นการทำบุญเป็นการทอดพระป่าที่มีความสุขมากค่ะก็เป็นการรวบรวมเงินซื้อที่ดินเพื่อถวายให้เป็น เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะใช่
อันนี้คือคือตั้งใจมานานแล้วหรือยังไงพี่ใหม่
ได้เหรอ
เป็นพี่เต๋อตั้งใจมาก่อนแล้วก็ชวนใหม่ค่ะแล้วก็ใหม่ก็เลยได้ไปจอยก็คือปิดงบให้ให้ได้ที่ประมาณที่ไร่สองงานค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่า
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ใช่เพราะว่าทำกันมาเรื่อยๆจนเหมือนเขาเขามีแผนกันมาสักพักนึงแล้วค่ะแล้วก็เลยมาทำแล้วก็ต้องขอบคุณชาวเชียงใหม่ด้วยต้อนรับดีมากเลยค่ะแบบทำพิธีสืบชะตาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยแบบโอ้โหเพิ่งเคยครั้งแรกที่เป็นโดมที่เข้าไปนั่งอะค่ะเขาบอกว่าถ้าแบบชาวเชียงใหม่ไม่รักจริงไม่ทำให้นะแบบนี้อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ
อ่าฮะ อ่า
โหดีใจเคยเห็นแต่แบบเห็นแต่ใน
ในละครในทีวี
ใช่เห็นแต่ในในภาพอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
วันหนึ่งแบบไปนั่งอยู่ก็รู้สึกขลัง
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ขลังดี
แล้วเขามีเสริมดวงชะตาเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ไม่ต้องวันนั้นอะ
เออทำไมไม่
ไม่ต้องหรอกเราคู่เราไม่ต้อง
จัดแจงเอง
ไม่ต้อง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 ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
หล่อว่ะ อุตส่าห์ไปทำขนาดนั้น
ไม่ขอแค่งานขอแค่ความสุขตอนนี้ขอแค่ความสุขของงาน
อ๋อ
อ่าเพราะความรักมันดีอยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหม
อยู่ตัวค่ะเรื่อยๆอยู่
<laughs> อยู่ตัว
ทำไมตอบตอบความรักแล้วมันดูนิ่งล่ะฮะ
ตัว
เออ
หวานอยู่ตัว มันหนักนี้หรือเปล่า
ใช่มันพี่รู้ใจหนูมันกระดอกกระเดกหนูก็เลยแบบเริ่มมึนหัวมันก็อยู่ตัวค่ะ
ปวดหัวแล้วเหรอ
เออแต่ว่าภาพภาพที่
เออ
กลัวนกบินออกไปเหรอ
ไม่ยังอยู่ไหมลูก
จริงๆ <laughs> จริงๆภาพภาพที่ไปทำบุญอ่ะแล้วชุดขาวอ่ะเกือบ
ค่ะ
อืม
ยินดีด้วยนะใหม่แล้วนะ
ที่จริงอ่ะใหม่บอกว่าอะไรใหม่ใหม่ใหม่คิดว่าใหม่อ่ะจะเก็บรูปไว้ก่อนแล้วพอแบบเกิดต้องมั่นขึ้นมาจริงๆอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไง
โอ้ย
อ๋อ
ก็คือเอารูปนี้เหรอ
ก็เอาชุดไปเลยแล้วมีมีช่างภาพมาพร้อมไม่ต้องจ่ายตังค์
โอ้ย
<laughs> วางแผน
แต่แต่
จัดแจง
แต่ไม่ได้คอนเทนต์มันต้องเกิด
อ๋
อ่
ก็เลยต้อง
อ
ต้องลงจริงๆเพราะว่าต้องให้พี่ๆรับบุญว่า
า
เออใช่
แบบรู้ว่าเรามาทำบุญแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะต้อง
เออ
ต้องสะอนุโมทนาสาธุกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องลง
จะมีจะจะมีโปรเจกต์ต่อไปอีกไหมน้องใหม่แบบบุญใหญ่ๆแบบเนี้ยที่จะไปทำกับพี่เต๋อ
ปีนี้น่าจะต้องปีนี้น่าจะมีได้ทำบุญอีกค่ะแต่ว่ายังไม่มีตอนนี้
เออ
เรื่อยๆนะ
แล้วของเรามีไหมของเราเองมีไหม
ไม่มีเลย เรื่อยๆ
ให้พี่เต๋อชี้นำไป
ว่าจะเป็นแบบว่าทำบุญ
ก็พี่เต๋อเป็นคนมีบุญมากๆที่พาใหม่ไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ใช่ก็ดีใจที่พี่เต๋อพาเข้า เออพี่เต๋อเหมือนพาหนูเข้าสายธรรมะมากขึ้นตั้งแต่เขาบวชไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาอยากหาเรื่องที่จะเข้าวัดบ่อยๆหรือเปล่าอะไร
ธรรมะ
อ้าว
เงี้ยใช่
กลัวไม่กลัว
ใช่ค่ะเขาก็เลยเริ่มพาใหม่เข้าไปเยอะๆแหละ
ไม่กลัวเหรอเขาเข้าไปนานๆแล้วเดี๋ยวเขาไม่ออกมา
หนูก็ตอนแรกหนูกลัวแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปด้วยก็เริ่มรู้สึกสบายใจนั่ง
เออ
เออ
สมาธิได้นานขึ้นค่ะ
อืม
แต่ไม่ต้องกลัวนะลุงไม่บวชตลอดชีวิตเนาะ
เอาไงลุงอยู่โน่น
เออ
ไม่บวชตลอดชีวิตเนาะโอเค พี่เต๋อ confirm
เช็คแล้ว
เออ
พี่เต๋อ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
จังไรแกอะไรแล้ว
เออ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
โอเค
อันนี้คือต้องมาดูแลตลอดเลยอะ
เออเออใช่เขามาทุกงานเลยนะ
หลังๆที่ออกงานพี่เต๋อต้องมาดูแลมา take care
เออ
จ๋า
เออ
เออดู
อยากให้มาตลอดอ่ะ
เออ
เขาห่วงไหมล่ะ
ตลอด เออ
เออ
เอ้ย
ได้เขาบอกว่าได้
ทำไมทำไมเราต้องพกพี่เต๋อไว้ตลอดมันได้มีกำลังใจ
วันนี้ผู้ช่วยป่วย
อ๋อก็เลยให้พี่เต๋อเป็นผู้ช่วย
ก็เลย
เอา
ไม่ใช่ก็เลยให้เหมือนมีพี่เต๋อคอยมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้จัดการก็ก็จะมาเหมือนกันแต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนอนดึก
หมายถึงผู้จัดการ
ผู้จัดการเที่ยวเนาะ
การนอนดึก
โดนเซลพี่พี่ก็
ก็พี่ก็ไปเที่ยวด้วยไง
เออ
เอา
ก็พี่นั่นแหละไปเที่ยวพาผู้
เอา
โดนบังคับโดนบังคับโดนบังคับ
จัดการหนู เสียคนเลย
โดนบังคับไป เออ
ค่ะก็ใช้ชีวิตให้เขาเรียกอะไร work life balance เราเรา
ตลาดน
เออ
ทำงานหนักเราก็ต้องเที่ยว
ะ
เที่ยวด้วย
ด้วยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็ทำบุญด้วยค่ะ
นี
เออ่ อ่ะถามเรื่องคดีความนิดนึงน้องใหม่
เก่งมาก ค่ะ
คดีความที่ฟ้องฟ้องเป็นไงบ้างแล้ว
เอ่อ
อัปเดตได้ไหม
อัปเดตเรื่องที่เรื่องเอ่อช่วงช่วงไม่อยู่อะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเอ่อขั้นตอนของ ทนายไปค่ะก็คือไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของทนายไปเลยค่ะ
อ่าฮะ อืม ทนายได้อัปเดตอะไรบ้างไหมฮะว่ามันเป็นถึงจุดไหนแล้วยังไงแล้วน้องใหม่
อัปเดตว่าระเบิดตัวเองกันไปค่อนข้างเยอะ
โอ้โห
อ้าว
หมายความว่าปิด account อะไรเงี้ยเหรอ
หมายถึงแบบ account ระเบิดเลย
อ้าว
ระเบิดตัวเองกันไปค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ
ใช่
มีมีประมาณกี่กี่รายน้องใหม่
ที่ระเบิดตัวเองเหรอเยอะมากเลยค่ะ
เออ แล้วเรา
ก็เหมือนเหมือนอันนี้มันเป็นเคสที่สอนเลยนะว่าเวลาเราจะแบบเราจะว่าใครเนี่ยแล้วพอเราโดนพอมันจะเกิด
เออ
ความอะไรความซวยเริ่มเข้าใกล้ตัวเนี่ย
อ่าฮะ
มันมันก็จะหนีก็มันจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเวลาเราจะโพสอะไรเนี่ยเราเราคิดก่อนนิดนึงดีกว่า
อืม
เออ
ว่าแบบ เออเรา เรามีสติเรารู้ว่าคำที่เราโพสไปมันไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเรานะอะไรเงี้ยดีกว่าดีกว่าค่ะไม่งั้นก็ต้องแบบเนี้ยระเบิดระเบิด
อ่า
ระเบิดตัวเอง
แต่แต่ใหม่เชื่อว่า ก็อาจจะเปิดใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็มันจะเป็นวงจรเงี้ยไปเรื่อยๆ
อ่า
เอาแล้วทางเจ้าที่เขามีแบบว่ามีบอกไหมว่ามันจริงๆมันสามารถตามได้ว่าแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็ปล่อยผ่านคนที่เปิด
คือมันก็อยู่ในช่วงที่เหมือนแบบ ก็คล้ายๆเหมือนอย่างนั้นนะคะพอเราเห็นว่าแบบ ก็ไม่ทำอะไรแล้วเราก็เหมือนจะให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ฟีลแบบเหมือนคล้ายๆว่า เออมันก็เหมือนเสียเวลาชีวิตเราเหมือนกันที่มาตามอะไรแบบเนี้ยก็เลย
อ่า
เหมือน save เอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้แบบ
ลงมือ
รุนแรงอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ก็พร้อมเสมอแต่แค่ว่าเออพอมันมันต้องไปลง detail จริงๆอะการทำอะไรแบบนี้มัน บางทีชีชีวิตของเรามันมีเวลาในชีวิตของเรามันมีค่ามากๆที่จะไปทำอะไร หลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สุดท้ายเลยอะเพราะตอนนี้อะมีทั้งธุรกิจนู่นนี่นั่นที่เราจะต้องทำงานและเปิดตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญพี่ๆวันที่สิบหก
เปิดค่ายอีก เออ สิบหกกุมภา
<laughs> เปิด
สิบหก
ยังไง
สิบหกกุมภา
กุมภานะคะพี่ๆ หนูเปิดค่าย
เออ เออ
ดูแลนักแสดงแล้วก็เปิด line up ของค่ายเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
อ่
ก็จะมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
า
ได้ป้าเรียนเชิญไปประกบกันค่ะ
อ่า
มีอะไรดึงดูดไหมคะมีอะไรดึงดูดไหมคะ
พี่ชอบแบบไหนล่ะ
อ
หญิงล้วนค่ะเด็กในค่าย
ื ม
พี่ชอบเฮ้ยมีผู้ชายสอง
เอ
เออ
คน
จริงเหรอ
อ
หนึ่งหนึ่งนั้นคือพี่เต๋อ
อ้าว
มีเด็กผู้ชายสองคนแล้วก็มีพ่อของเด็กหนึ่งคน
ถ้าเป็นฉันทวิทย์ <laughs> ชื่อฉันทวิทย์ด้วย
เออพ่อของเด็กคือฉันทวิทย์แล้วก็มีเด็กอีกสองคน
เออ
อ่
นะคะ
เอ
า
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครแล้วก็จะอยู่ในโปรเจกต์ไหนของค่าย
อ อ่
ฝาก
สิบหก
า
เรียนเชิญค่ะ
กุมภา
โอเ
โอเค
โอเค
ค
ขอบคุณค่
ขอบคุณไม
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ค์
เจอจ้าน้องใหม่
พี่ๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะ
<laughs>
ตรงกลางนะ